เนี่ย คืนมาแล้วมันนิ่งเลยอ่ะ เด็ดว่ะ ดีเนาะมันไม่โยกเหมือนรถที่มึงนั่งกับกูมาเนาะ <laughs> ไม่เหมือนรถกูเนาะ
Betty on a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place. We will, we will rock you.
สวัสดีครับ ตอนนี้แทนอยู่ที่ Cockpit นะครับธีรวุฒิยางยนต์นะครับ สาขาสักใดแยกสักใดนะครับ จะอยู่ก่อนถึงโลตัสสุรินทร์นิดนึง ก็เดี๋ยวมาดูรถเจ้าของเป็นไงดีกว่า เขาแต่งยังไง แล้วมันดียังไง เดี๋ยวอาจจะได้ลองขับด้วย โอเคครับเจอกันไป นี่ผมเจอแล้ว นี่แหละรถของเฮียนัทนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง โห หล่ออ่ะรถนะรถ เฮ้ย เปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะเนี่ย
อยากได้รถเจ๋งๆมาธีรวุฒิยางยนต์
เฮ้ยขายของมึงขายเก่งอ่ะทำไมต้องโหลดวะ
มันไม่พอตีนมึงเชื่อกูดิ ถ้าทรงมันได้ขี่สนุก140เรื่องธรรมดาไปลองกัน
ไป
อันนี้ตัว S เนาะ
เออว่ะ
นี่เนาะ
เออว่ะ
แล้วคราวนี้กูปล่อยมือนะ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
มันต้องอยู่
แล้วอยู่เลยนะ
มันต้องอยู่กับอย่างที่สอง
ถ้าเป็นรถกูนี่แบบคงจะแบบไอ้เหี้ยดิ้นละ
ตอนนี้80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเบรกนะ จับเบาๆ
อ๋อ
นะรถมึงจะต้องคุมอยู่มอไซค์แม่งตัดหน้ามึงมา มึงจะจ่ายทำไมโช้ค 30,000 40,000 บาท มึงนึกออกไหมมันจะต้องใช้ได้แต่นี้รถสูงเนี่ยถ้ามึงมาเจอตรงเนี้ยเนี่ย มึงจะรู้สึกได้แล้วแหละ
อืม
มึงจะเป็นคนขับหรือมึงจะเป็นคนนั่งมึงก็จะรู้สึกได้
อืม
มันจะดึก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 ตลอดเวลา
โอ้ยกูได้ยินเต็ม
เนี่ย
เฮ้ย แต่มันไม่
มึงเข้าใจไหม
มันอยู่อ่ะเฮ้ยมันอยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้
มันต้องเล่น
ใช่ไหม
แต่เนี้ยมึงต้องมาขับ
เอาแล้วเดี๋ยว
มั่นใจไหมครับ
กูบอกนะ ต้องถามมันถามเฮียเขาเฮียเขามั่นใจเหรอวะ
ฮะ
รู้สึกดีว่ะ
มึงเหยียบไปสักประมาณ 80% นะปล่อยให้เกียร์มันเปลี่ยนเอง
ไม่ต้องสุดนะ โอ้ไม่น่าแล้วมึงถึงมั่นใจเหยียบเมื่อกี้ เฮ้ยมันหนุกจริง มันรู้สึกว่าเอาอยู่อ่ะพอมาเปิดวันอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่มีรถกลุ่มนี้มาเยอะมากเลยใช่ไหม
เราจัด Racing Day
อืม
วันอาทิตย์มานั่งจัดทรงมีเวลาให้รถไม่เยอะรถไม่เยอะ
เออ
ลงอีกนิดลงอีกนิดอย่ารีบ
อ่า
มานั่งกินกาแฟมานั่งคุยกัน
อ๋อ
พอลงมาแล้วไม่พอใจบอกอีก
เออ
อยากแก้เท่าไหร่แก้ไป ให้แก้วันเดียวนะ
อ่าอ่าอา
มีคิดตังค์
อ๋อ เอาให้จบวันเดียวเลย
เอาให้จบ
เนี่ยแล้วมันอยู่เลย
แล้วมันอยู่เลย
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
ไอ้ตุ้มมาลองขับดู
เออ
โอ้ยอยากไม่เอาไม่เอา
รู้สึกยังไงดีกว่า
เออหนึบขึ้นหนึบหนึบ
เออ
หนึบ ปัจจุบันเนี่ยทุกวันเนี่ยจะขับรถสี่ประตูยกสูงอยู่แล้วมันก็ แต่คันนี้ หนึบกว่าของตัวเองเยอะมาก
เออ
มั่นใจในการเหยียบ
เบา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 ได้เบาอย่าเหยียบเพลินกลัว
ต้องลองเหยียบไว้ตุ้ม มึงกดขาลงไป 80% นะปล่อยให้เกียร์มันทำงานเอง ให้รอบมันมาเองเหยียบแรงกว่านี้นิดนึง
เออว่ะ
ต้องเหยียบให้มันไปเองอันนี้แม่งรถแม่งไหล
นิ่มแล้วไหลแล้วก็โอ้โห ให้ดูความเร็วตอนนี้
ไม่ดูได้ไหมอ่ะ กลัว
มั่นใจ ไม่เคยได้เคยสัมผัสเลยว่ารถสี่ประตูจะสามารถเหยียบความเร็วขนาดนี้แล้วนิ่มมาก
ต้องจัดทรงที่ธีรวุฒิยางยนต์มันถึงจะได้แบบนี้
แย่ขายของเก่งเอาสักกูอยากทำเลย แต่มันขับดีจริงๆนะ
ใช่แซงนี้มั่นใจแซงนี้เรามั่นใจเลย
เรียกสมรรถนะของรถออกมาให้มันเยอะที่สุดคุณสามารถใช้มันได้อย่างปลอดภัยเราไม่ได้ทำไปขี่ซิ่งเราไม่ได้ทำไปขี่เป็นรถสนามเราทำมาใช้ เที่ยวหน้า SUV Mu X 2021 เดี๋ยวมาดูกัน ลองก่อนทำเสร็จ ลองอีก
ได้เลยเดี๋ยวรอบหน้าพุธหน้าเลยนะ
จัดไป
Betty on a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday.